สวัสดีครับกระผมแกน้อยผจญภัยนะครับ วันนี้ผมก็จะมานั่ง เล่าให้ฟังเฉยๆว่าปีนี้ไม่สิต้องบอกว่าปีที่ผ่านมานะครับ 2020 ผมดูอนิเมะอะไรไปบ้าง ก็จะมานั่งดูจากมา My Anime List เนี่ยก็คือ MAL นะครับ MAL ใครก็เข้าเว็บนี้ก็ได้นะครับนี่ 18 บวกแน่นอน ก็มาไล่ดูกันเลยนะครับ ก็ผมรู้สึกว่า ช่วงปีที่แล้วเนี่ยเป็นช่วงที่ผมค่อนข้างยุ่งนะครับ ดูอนิเมะไม่ค่อยเยอะ เท่าไหร่นัก แต่ก็ ตอบไม่ได้แหละว่าดูเยอะไหมมาเริ่มตอบกันเลยนะครับ เรื่องนี้นะครับดูด้วยเราควรจะจดไว้นะครับ ว่าเราดูอะไรไปบ้างนี่จดไว้ ผมเตรียมโน้ตแพดไว้นะครับ เรื่องนี้ดูนะครับ เรื่องนี้18บวกนะครับสนุกผมเคยอ่านมังงะนะครับ สนุกมากๆอนิเมะก็สนุกนะครับ คือมันไม่ใช่มังงะโปนะครับบอกไว้ก่อน มันเนี่ยทีวีเห็นไหมแค่เรทมันสูงเฉยๆครับผม ก็สนุกนะครับ เรื่องนี้ถ้าเกิดใคร เขาเรียกอะไรใครอยากขำๆกำๆก็ได้ครับ ต่อไปเรื่องนี้ครับ ผมดูเรื่องนี้สนุกมาก มีเข้า Netflix แล้วด้วยนะครับ ผมแนะนำใครว่างให้ดูครับ เรื่องนี้สนุกจริงๆ เรื่องนี้ผมว่าจะดูครับ แต่ว่า ผมยังหาเวลาไม่ได้ เดี๋ยว ถ้าเกิดผมดูแล้วผมรู้สึกติดใจอะไร ผมจะมารีวิวแล้วกันครับ ผมอันนี้มาเล่าให้ฟังก่อน เรื่องนี้สนุกครับ สนุกจริงๆ เฮฮาขำขันดูแล้วน่ารักดูแล้วแบบปิดสมอง คือผมดู เพื่อนผมเขาบ่นนะ ตอนดูเรื่องนี้ว่าแบบ ไอ้เหี้ยมันโกงมันแบบไม่ใช่อะไรเลยมันแบบมันเวอร์อะไรแบบนี้ผมก็บอกไอ้ก็ไม่ต้องคิดมากขนาดนั้นนี่ก็มันก็เป็นเนี่ย comedy แฟนตาซี comedy อยู่แล้วขำๆอยู่แล้ว ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากสักหน่อย คือผมก็เข้าใจเพื่อนผมนะครับ แต่ว่า ผมรู้สึกว่าการที่เราจะดู การแสดงสักอย่างเช่นหนังอะไรแบบเนี้ยอนิเมะแบบเนี้ยเราควรจะ คิดว่าเราควรเตรียมตัวยังไง คือถ้าเราแบบ ต้องการคาดหวังความสมจริงอะไรแบบเนี้ยจะคาดหวังกับอนิเมะก็ค่อนข้างยากนิดหนึ่งแต่ก็ไม่ใช่ว่าอนิเมะหลายๆเรื่องจะไม่สมจริงนะครับ ก็มีที่สมจริงมากๆก็มีเหมือนกัน แต่ว่า ไว้พูดถึงทีหลัง เรื่องนี้ผมว่าจะดูเพราะผมได้ยินว่ามันเกี่ยวกับการทำแอนิเมชันแต่ว่าผมยังไม่ได้ดู ซ้ำกัน ผมไม่ได้ตามซีรีส์ทัวรูนะครับ ผมก็เลยไม่รู้ ผมเคยดูภาคหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่เรียวกันหรือว่าอินเด็กเป็นทัวรุภาคอื่น <laughs> ทัวรุมีหลายภาคนะครับ แค่ดังสุดน่าจะเป็นเรียวกันกับอินเด็กแต่ว่าผมไม่เคยดู เรื่องนี้ผมเคยอ่านมังงะ ผมก็เลยดูอนิเมะนิดนึง ผมดูข้ามๆแต่มังงะสนุกมากครับ เป็นเรื่องของสัตว์ สนุกดีครับสนุกดี อันนี้ไม่เคยดู ผมเพิ่งรู้ด้วยนะนี่ว่ามันทำมาโดกะภาคใหม่ใช่ไหม ผมไม่เคยได้ยินเลย ผมเพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกนี่แหละ เดี๋ยวจดไว้ก่อน อันนี้ก่อน ผมน่าจะตามไม่ดี ก็ไม่ได้ดูแปลกไปจากปกตินี่ เฮ้ย ทำไมตัวละครมัน ฮะ อะไรนี่ หรือว่าเป็นเนื้อเรื่องก่อน เอ้ย เรื่องน่าสนใจเสียแล้วสิ โอ้ ถ้าว่างๆผมจะมาดูแล้วกันนะครับ มาไปต่อก่อน เสียงผมอาจจะไม่ค่อยคลีนเท่าไหร่นะครับ ผมรู้สึกเจ็บคอนิดๆ แต่ว่า ก็ ปลอดภัยดีครับ น่าจะเพราะอากาศแห้งมากกว่า ก็ยังไม่ใช่เจ็บคอหรอกมันแค่อากาศแห้ง เรื่องนี้ผมดูแต่ดูไม่จบเพราะว่าผมดูทิ้งไว้แล้วผมต้องไป ไม่แน่ใจว่าไปทำอะไรแต่รู้แต่ว่าไปทำธุระยาวเป็นเดือนเลย ก็เลยแบบไม่ได้มากลับมาดูต่อ ถ้าว่างก็จะดูต่อครับเรื่องนี้ ไม่มีละ เรื่องพวกนี้ผมไม่ได้ตามครับซีซั่น4อู้คือพวกอนิเมะซีรีส์พวกเนี้ยผมยาวอ่ะผมไม่ค่อยได้ตามครับผมแบบ เศร้าอยู่เหมือนกันว่าผมควรจะตาม My Hero น่าตามนะ ผมไปดู The Movie ด้วย <laughs> ผมดู The Movie ด้วยผมยังดูหนังไม่ถึงเลยแปลกไหม เอ้ยไม่หมายถึงดูแบบซีรีส์ไม่ถึงเลยแบบผมดูเลยไปเลยอ่ะ ก็ นั่นแหละ ONA มีเรื่องอะไรไหมที่ผมรู้จัก <laughs> เหมือนจะไม่มีนะ เฮ้ยอะไรเนี่ย ภาค โอ้ my god น่าจะภาคครบรอบ20 ปีนะครับ เฮ้ยคาตาลีน่าอันนี้คืออะไร ภาคพิเศษ ไม่เคยเห็น น่าสนใจดีนะครับ ผมแนะนำว่า คือมันก็มีเรื่องน่าสนใจหลายเรื่องแหละที่ผมอยากดูเหมือนกัน ถ้าผมมีเวลาว่างผมก็ควรจะหาเวลามาดู OVA นะครับ OVA ผมไม่ได้ดูเลยนั้นผมข้ามไปดีกว่า ไปที่สปริงนะครับ เรื่องนี้ผมเซ็งมาก ผมจะดูผมยังไม่ได้ดู เดี๋ยวผมต้องรีบดูเพราะผมอยากตาม เพราะเรื่องนี้สนุกมาก ผมชอบ เอ๊ะ อันนี้มันภาคแรกหรือเปล่าหรือภาค2 อันนี้ภาค2แล้วใช่ไหมเพราะว่ามีเขาเรียกมีเครื่องหมายปรัสนีนะครับ น่าจะภาค2นะ ใช่ นี่เป็นซีซั่น2คือผมจะดูผมแบบเตรียมดูอย่างใจจดใจจ่อเลยแต่เสียดายช่วงนั้นไม่ว่าง แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว หลังจากคลิปนี้ผมไปนั่งดูหลายเรื่องเลยที่ผมบอกว่าผมกะจะดูเดี๋ยวผมไปนั่งดูไม่ต้องมาแบบเฮ้ยเรื่องนี้สนุกเดี๋ยวผมไปดูครับเข้าใจเดี๋ยวผมไปดูแป๊บนึงแป๊บนึง เรื่องนี้ดูครับสนุกมากผมเคยอ่าน ไม่แน่ใจว่านิยายหรือมังงะน่าจะนิยายนะสนุกดีครับ เรื่องนี้ก็ได้เห็นมาว่ามันอบอุ่นหัวใจ ก็อยากอ่านแต่ก็อยากดูสิแต่ยังไม่ได้ดู เรื่องนี้ ดีครับแต่ว่ายังไม่ได้ดูซีซั่น2เคยดูแต่ซีซั่น1 <laughs> ไปดูในวิดีโอ essay ที่ผมเคยทำได้นะครับเกี่ยวกับ Fruits Basket เนี่ยแหละ ก็มีเรื่องนี้สนุกครับ เอ้ยซีซั่น2ซีซั่น2ไม่เคยดูแฮะเคยดูแต่ซีซั่น1อันนี้เคยอ่านนิดนึงแล้วรู้สึกมันไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ คือมันก็เป็นคล้ายๆกับอันนี้มันเป็นช้าๆเอื่อยๆ อาจจะเพราะช่วงนั้นผมไม่ว่างด้วยผมเลยแบบทนอ่านเรื่องช้าๆไม่ได้ แต่ว่าเรื่องช้าๆหลายๆเรื่องผมก็ชอบนะพวกแบบเรื่องนี้ก็ช้าแต่ผมก็ชอบสนุก เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับอารมณ์ผมด้วยแหละอย่างเรื่องนี้ถึงมันจะช้าแต่ผมก็ดูจนจบอะแปลกไหมคือเรื่องนี้ไม่มีอะไรเดินช้ามากแต่ว่าผมก็ดูจนจบอาจจะเพราะว่า ช่วงที่ผมเห็นเรื่องนี้ผมอาจจะติดธุระผมก็เลยแบบต้องรีบแบบทำแต่งานไม่ค่อยว่างอะไรแบบนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ใส่ใจ เรื่องนี้ดูจนกระทั่งมันหยุดช่วงโควิดมาครับแล้วก็แบบหนังไม่ใช่หนังการ์ตูนมันออกช้ามันดีเลย์ผมก็เลยไม่ได้ดูต่อ แต่ว่ามัน12ตอนแล้วมันจบแล้วว่างๆก็เดี๋ยวกลับไปดูต่อครับผม แต่สนุกสนุกเรื่องนี้ตลกดีเรื่องนี้ตลกดีผมชอบตลกดี เรื่องนี้ก็ตลกดีนะครับพูดไปอุ้ยผมลืมไปเลยว่าผมควรจะเขียนว่าผม ดูเรื่องอะไรไปแล้วบ้างเดี๋ยว เพิ่งเขียนไป3เรื่องเองหรือผมเคยดูแค่3เรื่องนี้ ตุ๊ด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  ตุ๊ดตุ๊ด ตุ๊ด ไหลแป๊บ น่าจะแค่3เรื่องนี้จริงๆแหละมา ก๊อปชื่อ ต้องก๊อปให้สุด4 5สิ <coughs> อันนี้ไม่ใช่ไงครับ5 5อุ้ย แล้วก็ นี่แก้วตดเคียวริวนะครับสนุกดี1 2 3 4 5 6โอเค รู้สึกจะมีเรื่องที่7ด้วยหรือเปล่า อาจจะหมดแล้วนะครับผม เริ่ม ไม่คุ้นละ ของฤดูนี้น่าจะดูแค่นี้นะครับผมรู้สึกผมดูน้อยมากเลยทั้งที่ ผมรู้สึกว่าผมน่าจะดูเยอะกว่านี้ ช่างมันครับบางทีผมก็อาจจะเริ่มแก่แล้วเริ่มดูเยอะๆไม่ไหวเริ่มแบบปั่นไม่ไหว <laughs> ผมไม่ได้ดูผมจะดูก็ไม่ได้ดูเรื่องนี้ก็ไม่ได้ดูเรื่องนี้ก็ไม่ได้ดูเป็นกระแสมากเลยเรื่องนี้ปีเตอร์กิลผมเคยอ่านแล้วผมไม่ค่อยถูกใจ ก็เลยไม่ได้ดูไม่รู้ว่ามังงะเป็นไงแต่ว่า ก็นั่นแหละไม่ค่อยถูกใจก็เลยไม่นะแต่ว่าผมอ่านไปแค่นิดเดียวเองนะแบบไปหลังๆมันอาจจะแบบเปลี่ยนแล้วผมอาจจะกลับมาถูกใจก็ได้แต่ว่าผมทิ้งไปแล้วเรื่องนี้ ไม่ได้ดูแต่ว่าเห็นว่าสนุกนะแต่ว่าไม่แน่ใจ ผมมั่นใจอะไรไม่ได้ คือเรื่องที่ผมไม่มั่นใจผมก็ตอบไม่ได้ไง แต่เรื่องที่แบบผมบอกว่าไม่ถูกใจผมก็คือ ผมไม่ได้ดูนั่นแหละ อ๋อจบแล้วเหรอ อย่าบอกนะว่าฤดูนี้ผมไม่ได้ดูอะไรเลย นี่เป็นช่วงที่ผมติดงานหรือเปล่า อาจจะใช่ซัมเมอร์ ไม่แน่ใจ เอามาฤดูสุดท้ายแล้วที่ผมดูน้อยกว่าที่คิดนะเนี่ย ซีซั่น3เฮ้ย อันนี้เหมือนว่าจะดูแต่ก็ยังไม่ได้ดู นี่ไงมันเป็นแบบนี้แหละ เรื่องนี้ก็ว่าจะดูแต่ก็ยังไม่ดู ผมแบบว่าจะดูไม่ได้ดูว่าจะดูไม่ได้ดู แล้วบางทีก็แบบดูไปแล้วก็ไม่ถูกใจแล้วก็เลิกดู เรื่องนี้โคตรน่าดู ผม <laughs> เขายังผมกะคือผมอะตอนมีข่าวจะออกเรื่องเนี้ยผมกะว่าผมจะไปนั่งดู เขาเรียกอะไรนะ นั่งดูภาคอินุยาชะให้จบก่อน แต่ผม ดูไปถึงประมาณตอน50-60เองมั้งผมจำไม่ได้ แล้วผมก็ไม่ได้ดูต่อ เพราะว่าติดธุระ คือธุระเดียวทำผมแบบหยุดดูอนิเมะเป็นพรึบเลย เรื่องนี้ดูครับคุมาคุมาคุมาแบะสนุกสนุกสนุกมาก น่ารักดี เป็นเรื่องที่ไม่มีอะไรเลยนอกจากความน่ารัก ซึ่งนั่นทำให้ผมดูครับ เพราะว่ามันน่ารักแล้วก็แค่ความน่ารัก ก็พอแล้ว <laughs> คือแบบเราก็แบบอยากอุ้ยน่ารักจังเลย แบบนี้มั่งเนาะแล้วก็ไม่ได้อยากดูอนิเมะแบบซีเรียสตลอด แต่บางทีผมก็ดูเรื่องซีเรียสตลอดนะพวกแบบ พูดไม่ถูกเหมือนกัน แต่ก็เข้าใจน่าจะเข้าใจอยู่นะ เอาล่ะ ผมไม่อยากจะเชื่อ1 2 3 4 5 6 7โอ้ my god ผมเคยดูไปแค่7เรื่อง มี The Movie ไหม ผมไม่อยากยอมรับว่ามันไม่มี The Movie The Movie นี่ Movie อันนี้ดู เฮ้ย คุณวอฟเตอร์มี The Movie ด้วยเหรอ โอ้ my god ผมต้องไปหาดูแล้ว ผมพลาดได้ไงเนี่ย เฮ้ย อันนี้คืออะไรโดเรมีเหรอ โดเรมีก็ทำ The Movie เหรอ บ้าน่ะ เฮ้ย ผมเพิ่งรู้เนี่ยมีหลายอันเลยที่เป็น The Movie ที่ผมแบบ ไม่รู้ตัวว่ามี เฮ้ย แย่แล้วแย่แล้ว ผม โอ้โห ผมพลาดไปเยอะ ผมหลายเรื่องเลยนี้ผมแบบ เอ้า เพิ่งรู้แบบนี้ เรื่องนี้เห็นว่าดีมาก ผม โอ้ ผม นี่ไงคำว่า อยากดูหรือไม่ได้ดู เดี๋ยวผม ไม่ ต้องหาเวลาไปดูแล้ว อะไร The Movie อยู่ไหน Movie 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 มีนี่ Movie อันนี้ไม่ได้ดู ฮะ ผมรู้ว่ามี The Movie ด้วย อ้าว เดือนซัมเมอร์น้อยกว่าที่คิด น่าจะเป็นช่วงที่โดนเลื่อนนะครับ ONA OVA แล้วก็ โอ้ นี่ครับ <laughs> Movie ไม่มีเลย น่าจะโดนเลื่อนไปหมด เดี๋ยวหาดูก่อนนะครับ ผมดูเรื่องอะไรไปบ้าง ดูแป๊บ เรื่องนี้ <laughs> ตอนแรกผมจะชวนเพื่อนไปดู แต่ว่าเพื่อนไม่ได้ไป แต่ว่านั่นแหละก็ไม่ได้ไปดูกัน สุดท้ายก็เลย ช่างมันแล้วกัน ฮะ ฮะ หมดแล้วเหรอ เอ้ My Hero Movie มันไม่ได้มาช่วงนี้เหรอ อ๋อ My Hero the Movie แย่แล้ว แย่แล้ว แปลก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  My Hero My Hero 1 2 3 The Movie 1 ไม่ใช่อันนี้ ผมดูที่มันติดเกาะ ติดเกาะ ใช่อันนี้ไหมเนี่ย ไม่น่าใช่ อันนี้เหรอ ไม่น่าใช่ ไม่เห็นคุ้นเลย แย่แล้วผมดูเรื่องอะไรเนี่ย ดูผมไม่ได้ดูกันแน่ ผมแปลกๆละ เฮ้ย โบคุโนะฮีโร่ ผม search ใหม่แล้วกันอะ โบคุโนะฮีโร่อะคาเดเมีย 1 2 3 4 The Movie นี่ The Movie Hero Rising ผมดูวันนี้ มันออกช่วงไหน อ๋อ ออก อ๋อ มันปลายปีที่แล้ว ผมก็เลยคิดว่าเป็นของปี มันออกปลายปี 2019 ผมเลยคิดว่าเป็นของปีที่แล้วนะครับ ของปี 2020 โอ้ ไม่เป็นไรครับ เอามา สรุปนะครับปีที่แล้วผมดู Ishuzoku Reviewers ผมนับเฉพาะอนิเมะของปีที่แล้วนะครับผมไม่นับเรื่องของก่อนๆหน้านั้นที่ผมไปดูเพิ่งไปได้ดูเพราะว่าถ้าสมมติปีหน้าแล้วผมย้อนกลับไปดูเรื่องว่า3ปีที่แล้วเนี่ยผมก็จะไม่นับนะครับ ผมก็จะถือว่าเป็นอีกกรณีหนึ่งผมดูว่า ปี2020อนิเมะปี2020อะไรบ้างที่ผมเคยดูก็มีบุราเซเซตันกักคุเอ็นโรงเรียนสัตว์นะครับเซตันอันนี้สนุกออโตเมเกมโนฮาเมสึอันนี้ก็ เกิดเป็นตัวร้ายนะครับต้องทำยังไงดีถึงจะมีชีวิตรอดเทนเซแปลว่าเกิดใหม่นะครับใครไม่รู้ จะเจอบ่อยนะครับ โฮคาโกะ ผมไม่แน่ใจอ๋ออันนี้ช่วงเวลาว่างผมว่าอยู่โฮคาโกะ ก็คือช่วงเวลาว่างหลังเขื่อนใช่ไหมเทโบนิชิ ไอ้ ผมจำชื่อไทยไม่ได้ มันมีชื่อไทยไหมจ๊ะ ที่มันหลังเขื่อนนั่นแหละครับผมพอเก็ตอยู่ โฮคาโกะแก้วโตะเคียวเรียวแก้วกับไดโนเสาร์แล้วก็คุมะคุมะคุมะแบร์แล้วก็คิมิสึโนะเยบะ The Movie ถ้าให้ถามว่าในนี้อะไรสนุกสุดโอ้ผมไม่ค่อยอยากตอบแฮะ ถ้าเป็น The Movie อันนี้เราไม่ต้องคิดเพราะผมเคยดูแค่เรื่องเดียว <laughs> แต่ถ้าเป็นอนิเมะเหรอ ผมว่า โอโตเมะเกมอ่ะ ของอนิเมะทำกลางๆผมรู้สึกมันไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่ดังนั้นถ้าเป็นอนิเมะผม แต่มันก็ดีอ่ะคือถึงจะบอกว่าคือมันก็ดีอ่ะมันก็สนุกอ่ะแต่ถ้าเทียบกับตัวนิยายตัวมังงะผมว่าอันนั้นดีกว่า เฉยๆดังนั้น คือประเด็นคือ2เรื่องเนี้ย ไม่สิ4เรื่องแล้วเนี่ย4เรื่องเนี่ยผมเคยอ่านมังงะมาแล้ว เลยกลายเป็นแบบเหมือน ผมอคติอ่ะแต่ถ้าเกิดให้ผมตัดสินใจนะผมว่าอิไตโนวาอิยะนะครับก็คือ ไอ้น้องโล่อะครับที่เล่นเกมถือโล่เรื่องนี้จะสนุกสุดแล้ว แต่ประเด็นคือ คุณเห็นครับผมดูไปแค่เท่าไหร่เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 8เรื่องเอง จากเป็น10เรื่อง <laughs> ดังนั้น เรื่องที่ผมไม่ได้ดูผมก็บอกไม่ได้ว่ามันสนุกไหมก็ขอให้มันสนุกแล้วกันนะครับผมจะได้ไปดูเพราะว่าผมก็ยังมีอีกหลายเรื่องเลยที่ผมอยากไปดู ก็อันนี้ก็แค่มาเล่าให้ฟังเฉยๆครับก็หวังว่า หลายๆคนจะชอบนะครับหลายๆคน ที่ดูเป็นแฟนคลับดูอนิเมะอะไรก็น่าจะสนใจ ส่วนถ้าเกิดว่าอยากให้ผมออกความคิดเห็นเกี่ยวกับอนิเมะเรื่องไหนก็ลอง เสนอมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาคิดดูว่าผมจะนั่งทำอะไรบ้างคือ ถามความคิดเห็นเนี่ยคือผมจะวิเคราะห์แบบเต็มสูบเลยนะครับในความคิดเห็นของผมอันนี้ผมเคยทำในบทหลังดูความจริงบทหลังดูมันไม่ได้วิเคราะห์เต็มสูบขนาดนั้นแต่ว่า ถ้าอยากให้ผมวิเคราะห์จริงๆหรืออยากให้ผมแค่บ่นเฉยๆว่าเรื่องนี้มันเป็นอะไรมียังไงผมชอบแค่ไหนก็โอเคครับเดี๋ยวผมจะทำให้ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะแค่นี้นะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผมสวัสดีครับ